สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมนิวนนท์เมธคนเดิมนะครับผมที่นี่กับรายการ Does It Really Work นั่นเองนะครับผมรายการทดลองทางวิทยาศาสตร์เชิงสร้างสรรค์สนุกๆนะฮะที่จะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมมาร่วมกันทำการทดลองกับเรานะครับกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งหลายเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วเรื่องราวในวันนี้คุณผู้ชมครับเป็นสิ่งลี้ลับนะฮะเป็นมิติพิศวงนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมายากลนั่นเองคุณผู้ชมครับนี่เรื่องราวในวันนี้นะครับเกี่ยวข้องกับการนำ ไข่ต้มคุณผู้ชมนี่คือไข่ไก่ต้มปกตินะฮะที่เรารับประทานกันทุกเช้านะครับผมหยอดซอสเข้าไปสักหน่อยแล้วกินเนี่ยอร่อยกันเลยนะครับไข่ต้มฟองนี้นะครับทำอย่างไรให้ไข่ต้มเข้าไปอยู่ใน ขวดปากแคบวันนี้ได้คุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมไข่ต้มหนึ่งฟองจะเข้าไปอยู่ในขวดได้อย่างไรอย่าถามว่าทำไม <laughs> นะครับผมแต่เข้าได้อย่างไรนะครับผมวันนี้จะโชว์ให้ดูแล้วกันถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับผมว่าเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับไปดูกันเลย คุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับการทดลองของเราในวันนี้เนี่ยนะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่าอุปกรณ์วันนี้มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมอย่างแรกก่อนเลยนะครับวันนี้เรามีขวดปากแคบคุณผู้ชมครับนี่คือขวดปากแคบนะครับที่ทำมาจากแก้วอย่างดีเลยเนี่ยนะฮะอันต่อมานะครับนั่นก็คือไข่ไก่ต้มนั่นเองคุณผู้ชมครับนี่คือไข่ไก่นะฮะที่เรานำไปต้มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อนิ่มน่ารับประทานนะฮะ ไข่ไก่ฟองนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับจะสามารถลงไปอยู่ในขวดปากแคบขวดนี้ได้อย่างไรคุณผู้ชมถ้าผมวางแบบนี้นะฮะก็จะเห็นได้เลยว่าขนาดของไข่เนี่ยนะครับผมมันกว้างกว่าขนาดของปากขวดนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยไม่มีทางลงไปได้นะครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาโชว์ให้คุณผู้ชมดูเป็นขวัญตาเลยนี่ ไม่ได้โม้ครับนี่จริงๆคุณผู้ชมครับของต่อมาฮะนี่ก็คือเทียนไขนั่นเองคุณผู้ชมครับนี่คือเทียนไขนะฮะที่ถือในมือผมคือเทียนวันเกิดที่หาซื้อทั่วๆไปได้นะครับและอุปกรณ์ชิ้นต่อไปของเรานะครับนั่นก็คือ กระดาษทิชชู่นั่นเองคุณผู้ชมครับเพียงแค่เรานะครับผมดึงมาสักแผ่นหรือ2แผ่นก็ได้นะฮะแล้วทำการม้วนๆมันอย่างนี้คุณผู้ชมครับม้วนทิชชู่นะฮะให้เป็นเกลียวๆแหลมๆแบบนี้นะครับผมทั้งหมด2อันด้วยกันนะครับผมและสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือ ไฟแช็กนั่นเองคุณผู้ชมครับนี่คือไฟแช็กนะฮะที่เพิ่งซื้อมาเลยคุณผู้ชมครับ นี่เห็นไหมจุดไฟได้จริงๆด้วยนะครับขอเตือนนะฮะน้องๆทางบ้านนะครับผมถ้าใครจะเล่นไฟแบบนี้นะครับขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ใหญ่เนี่ยมาอยู่ด้วยนะครับแต่สำหรับพี่นะฮะพี่แก่แล้วนะครับพี่เล่นได้แล้วนะครับผมนี่อ่ะไฟแช็กนะครับมีแค่นี้คุณผู้ชมครับนี่มีเทียนนะฮะมีทิชชู่แล้วก็มีไฟแช็กเนี่ยนะครับทำอย่างไรให้ไข่ไก่ของผมเนี่ยสามารถลงไปอยู่ในขวดปากแคบขวดนี้ได้ครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยมาลองกันเลยดีกว่าครับเริ่มเลย อ่ะคุณผู้ชมครับเริ่มต้นนะฮะด้วยวิธีแรกกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมปักเทียนเหล่านี้นี่นะฮะลงไปบนไข่ต้มของเรา1ฟองครับคุณผู้ชมปึ๊บนี่นะครับปักเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้นะฮะปักเข้าไปปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ3อันเรียบร้อยแล้วนะครับเท่านี้นะฮะแล้วก็ได้ไข่วันเกิดมาแล้ว1ฟองคุณผู้ชมครับ อ่ะแน่นอนเทียนพร้อมไข่พร้อมแล้วนะครับไฟก็พร้อมด้วยคุณผู้ชมครับจุดไฟเข้าไปนะครับผมที่บริเวณเทียนของเราอย่างนี้นะครับนี่นะครับรอให้เทียนมันลุกไหม้สักครู่หนึ่งก่อนละกันนะครับให้มันเนี่ยไฟขึ้นมาเป็น เปลวใหญ่ๆหน่อยนะครับจากนั้นนะฮะให้เรานะครับผมนำเอาเจ้าขวดเนี่ยนะครับผมคุณผู้ชมมาแบบนี้นะครับแล้วพอไฟมันใหญ่ได้ที่แล้วเนี่ยนะฮะให้เรานะครับผมคว่ำขวดเนี่ยลงไปครอบตรงเทียนเอาไว้ แล้วคอยดูผลว่าไข่เนี่ยจะเข้าอยู่ในขวดปากแคบขวดนี้ได้ยังไงคุณผู้ชมครับเอาแล้วนะฮะจับตาดูให้ดีนะครับกับขั้นตอนนี้นะครับผมห้ามพลาดด้วยการทั้งปวงนะครับแบบนี้เลย คุณผู้ชมดูไข่นะ ปุ๊บโอ้โหอย่างนี้คุณผู้ชม มันเข้าไปแล้วแต่เข้าไปได้แค่ครึ่งเดียว <laughs> นี่คุณผู้ชมครับเท่านี้นะฮะไข่ไก่ของผมนะครับก็เข้าไปอยู่ในขวดปากแคบได้เรียบร้อยแล้วนี่นะฮะนี่คือวิธีแรกของเรานะครับยังเหลืออีกหนึ่งวิธีด้วยกันในการนำไข่ลงไปอยู่ในขวดปากแคบคุณผู้ชมครับวิธีที่2เป็นยังไงมาดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับวิธีที่2นะฮะในการนำไข่ไก่ของเรานะครับเข้าไปอยู่ในขวดปากแคบนี่นะครับวิธีนี้ขอเตือนก่อนนะครับว่าค่อนข้างอันตรายสักเล็กน้อยนะครับเด็กๆทางบ้านคนไหนดูอยู่แล้วอยากทำตามนี่นะฮะให้มีผู้ใหญ่อยู่ข้างๆด้วยจะอุ่นใจมากกว่านะครับผมอ่ะอย่างนี้คุณผู้ชมครับวิธีที่2เราเนี่ยนะครับผมจะทำด้วยการนำทิชชู่นะครับขึ้นมานะครับ1แผ่นแบบนี้แล้วก็ม้วนๆให้เป็นแบบแท่งแหลมๆนะครับจากนั้นเราจะจุดไฟขึ้นมาคุณผู้ชมครับจุดไฟปุ๊บขึ้นมานะครับแล้วก็นำทิชชู่ที่ติดไฟเนี่ยนะครับผมลงไปอยู่ในขวดปากแคบแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วนำไข่ไก่เนี่ยขึ้นมาวางเอาไว้ข้างบนปากขวดอีกทีหนึ่งแล้วจับตาดูให้ดีคุณผู้ชมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับไข่ไก่ของเราบ้างนะครับผมอ่ะถ้าอยากดูกันแล้วนะครับเริ่มต้นเลยคุณผู้ชมครับนี่ด้วยการจุดไฟก่อนเลยอย่างแรกนะครับแบบนี้คุณผู้ชม แนะนำนะฮะการเล่นไฟสิ่งอันตรายนะครับผมคุณผู้ชม นี่อย่างนี้นะครับใส่ลงไปปุ๊บจากนั้นไข่ไก่ปุ๊บประกบทันทีแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ชมค่อยๆสังเกตดูนะฮะว่าไข่ไก่ของเรานะครับจะค่อยๆมุดลงไปแล้วคุณผู้ชมค่อยๆมุดลงไปแล้วมุดลงไปแล้ว มุดลงไปแล้วโอ้โหคุณผู้ชมครับนี่นะฮะ เรียบร้อยนะครับมุดลงไปแล้วได้ครึ่งฟองแบบนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ลงไปในที่สุดแบบนี้นั่นเองนะครับแม่น่าเสียดายนะฮะที่ปากขวดของเรามันแคบไปนิดนึงนะฮะไข่ไก่ของเราเนี่ยมันเบอร์ใหญ่ไปหน่อยก็เลยเข้าไปได้แค่ครึ่งฟองเท่านั้นเองนะนี่ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยนะคุณผู้ชมครับไข่ของเราเนี่ยก็ลงไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับสรุปเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับว่าวิธีทำให้ไข่ไก่ของเราเนี่ยนะครับลงไปอยู่ในขวดปากแคบได้นะครับนั่นก็คือด้วยการ1นะฮะจุดเทียนขึ้นมานะครับเอาเทียนเนี่ยปักไว้บนไข่ไก่นะครับแล้วขวดปากแคบเนี่ยไปครอบเอาไว้นะครับไข่ไก่ก็จะถูกดูดเข้าไปนะฮะอยู่ในขวดปากแคบได้อย่างง่ายดายเลยนะครับและอีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือการนำทิชชู่นะฮะที่จุดไฟแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับผมลงไปนะฮะอยู่ในขวดปากแคบนะครับแล้วนำไข่ไก่นะครับวางบนปากขวดนะครับไข่ไก่เนี่ยก็จะถูกดูดลงมานะฮะอยู่ในขวดปากแคบโดยอัตโนมัตินั่นเองคุณผู้ชมครับและมีคำแนะนำสักเล็กน้อยมาฝากกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากให้ไข่ไก่ของคุณเนี่ยนะครับลงไปในขวดได้ทั้งฟองเนี่ยนะครับให้เลือกขนาดของไข่เนี่ยนะฮะและขนาดของปากขวดนะครับให้มีความสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเพราะอย่างเคสของผมเคสนี้เนี่ยนะครับไข่ไก่ของผมเนี่ยมันเบอร์ใหญ่ไปหน่อยนึงนะครับมันเลยลงขวดได้ไม่หมดทั้งฟองนะฮะแล้วขวดก็ปากแคบไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ไข่ลงทั้งฟองนะครับให้เลือกขนาดไข่กับปากขวดให้สัมพันธ์กันนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเพราะอะไรนะฮะนิวนแม่คนนี้ถึงสามารถเสกนะครับผมให้ไข่ไก่ฟองใหญ่ๆนะครับมันมุดลงไปนะฮะแล้วเข้าไปอยู่ในขวดปากแคบๆแบบนี้ได้นะครับผมนั่นก็เป็นเพราะว่าคุณผู้ชมครับผมเมื่อเรานะครับทำการจุดไฟแล้วเนี่ยนะครับแล้วเอาขวดไปครอบเอาไว้เนี่ยนะครับผมความดันในขวดเนี่ยนะฮะก็จะลดน้อยลงนะครับน้อยลงมากกว่าความดันที่อยู่ข้างนอกขวดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาไข่นะฮะไปวางเอาไว้ที่ปากขวดเนี่ยนะครับผมความดันอากาศที่อยู่นอกขวดที่มันมากกว่าเนี่ยนะครับมันก็เลยดันไข่เนี่ยเข้าไปอยู่ในขวดได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับและด้วยความรู้เรื่องความดันแบบนี้นั่นเองนะครับจึงสามารถทำให้เรานะฮะใช้ประโยชน์ต่างๆได้มากมายเลยโดยเฉพาะอย่างเช่นนะครับการผลิตชิปคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับการผลิตชิปคอมพิวเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับต้องใช้ clean room หรือว่าห้องสะอาดในการผลิตนั่นเองนะครับคือปราศจากฝุ่นทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นห้อง clean room ห้องนี้นะฮะจะทำให้ความดันในห้องเนี่ยมีมากกว่าความดันที่อยู่ข้างนอกห้องนะครับทำให้ฝุ่นละอองที่อยู่นอกห้องเนี่ยไม่สามารถเข้ามาในห้องได้นั่นเองครับผมคุณผู้ชมครับและเวลาของนิวในวันนี้นะครับก็หมดลงอีกแล้วคุณผู้ชมครับเสียดายมากๆเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเราเจอกันได้อีกนะครับกับนิวนนท์เมฆคนนี้นะฮะที่นี่เลยกับรายการ Does It Really Work นั่นเองคุณผู้ชมครับหรือคุณนะฮะยังสามารถรับชมสาระของรายการเราเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกมากมายเลยนะครับผมที่ www.mthai.com/lifeschool นั่นเองนะครับครั้งหน้านะฮะจะเอาอะไรมาฝากกันอีกนะครับต้องรอชมพร้อมๆกันแล้วกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยนิวขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ